สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ คุณครูจิ๊บวิชาทัศนศิลป์นะคะ เรื่องทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อม ทัศนศิลป์ Visual Art หมายถึงศิลปะที่รับรู้ได้ด้วยสายตา ทัศนธาตุประกอบด้วย จุดเส้นสีรูปร่างรูปทรงน้ำหนักพื้นผิวที่ว่าง สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในแวดล้อมชีวิตของมนุษย์ ทั้งสิ่งที่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นเอง และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้นให้มันดีกว่าเดิม และมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกต่างๆ รวมไปถึงการเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ธรรมชาติได้แก่มนุษย์ด้วยกันเอง สัตว์ พืช ภูเขา แม่น้ำ ทะเล ท้องฟ้า ซึ่งสิ่งต่างๆพวกนี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้คนเรานำมาสร้างงาน สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ บ้านเรือน อาคารเรียน รถเมล์ รถไฟ เครื่องบิน เรือ รถยนต์ หรือข้าวของเครื่องใช้สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ วัฒนธรรมคือเหตุการณ์อุบัติภัยต่างๆที่มีผลต่อการสร้างแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์นำมาสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ทั้งนั้นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งว่าวิถีชีวิตนะดังนั้นธรรมชาติจึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมและยังรวมถึงวิถีชีวิต เขาบอกว่าศิลปะหมายถึงการลอกเลียนแบบธรรมชาติ นั้นเรามาดูนะคะ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม จะเป็นภาพ ของจริงก็คือภาพชาวนากำลังเกี่ยวข้าวในทุ่งนา เป็นต้นแบบสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ อีกภาพทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์หมายถึง ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภาพวาดของชาวนาเกี่ยวข้าวในทุ่งนา อันนี้วาดโดยใช้เทคนิคสีอะคริลิกนะคะ ศิลปินใช้หลักทัศนธาตุในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นเนาะว่าหนึ่งเป็นภาพจริง อันหนึ่งเหมือนเป็นภาพวาดที่คัดลอกมาจากภาพจริงอีกทีหนึ่งนะคะ หน้านี้นะคะ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม ในภาพจะเป็นรูปเรือนะคะ มีเรือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นภาพเรือที่ตลาดน้ำดำเนินนะคะ จังหวัดราชบุรี เป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์นะคะ เมื่อเรามีต้นแบบแล้ว เราก็มาวาดจำลองเหตุการณ์ อันนี้จะเป็นภาพวาดเรือที่ตลาดน้ำดำเนินนะคะ จังหวัดราชบุรี วาดโดยใช้สีน้ำและใช้หลักทัศนธาตุในการสร้างผลงานก็คือการจัดองค์ประกอบของเรือนะคะ ดูความแตกต่างในที่นี้หมายถึงแค่เทคนิคสีที่ใช้อันนึงของจริง อีกอันนึงเป็นภาพวาดนะคะ ศิลปินเขาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดให้นักเรียนเห็นนี้นะคะ หน้านี้นะคะ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม ในภาพก็จะเป็นน้ำตกใช่ไหมคะ ดูแล้วสวยจังเลย น่าไปเที่ยวมากนะคะ ภาพน้ำตกก็จะเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับศิลปินอยากสร้างสรรค์ผลงานออกมาสวยๆ เราสามารถเก็บความทรงจำจากของจริงมาเป็นภาพวาดได้นะคะในภาพอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่มันเป็นน้ำตกเหมือนกันนะคะภาพวาดน้ำตกสร้างสรรค์โดยใช้หลักทัศนธาตุเหมือนกันก็คือการใช้สี การใช้รูปร่างรูปทรงน้ำหนักของสีนะคะทำให้ภาพดูและดูลงตัวและก็คุมโทนสีได้สวยงามทำให้มีความรู้สึกสดชื่น หรือน่าไปเที่ยวนะคะ ใบงานนะคะ เรื่องทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อม ให้นักเรียนนะคะ หาภาพทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมมาติดลงบนกระดานแล้วเปรียบเทียบทัศนธาตุที่ปรากฏอยู่ในงานทัศนศิลป์พร้อมอธิบายการใช้หลักทัศนธาตุตัวอย่างมีให้ดูแล้วนะคะ หามาติดแล้วก็ส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ